สวัสดีครับ ที่นี่ช่อง Diy bychat วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาประดิษฐ์โคมไฟพัดลมครับ เป็นโคมไฟเอาไว้ใช้สอยประโยชน์ทั่วๆไปครับ เกี่ยวกับเวลาที่อ่านหนังสือ หรือจะเอาไว้บนโต๊ะทดลองชิ้นงานต่างๆนะครับ เป็นโคมไฟที่มีแสงสว่างไม่มากนักนะครับสำหรับไว้ใช้เฉพาะที่ แล้วจะไม่มีแสงสว่างไปรบกวนที่คนที่อยู่รอบข้างมากมายนักนะครับ วัสดุที่จะนำมาทำก็อยู่ใกล้ๆตัวเราครับผมหาได้จากรอบๆตัวเรา มีท่อ PVC สี่หุน มีสายปลั๊กเก่าๆที่ทิ้งแล้ว มีฐานพัดลมที่ไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็มีขั้วหลอดไฟ E ยี่สิบเจ็ด ที่ใช้ใช้กันตามตามบ้านเรือนเรานี่นะครับผมสามารถเอามา modify ดัดแปลงใช้ต่อได้ ส่วนจะมีวิธีการทำยังไง ผมจะทำการ action ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมเลยครับ ถ้าเกิดว่าไอเดียนี้ดีจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็เชิญเอาไปทำได้นะครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะฐานพัดลมเก่าที่ทิ้งแล้วนะครับ ก็จะเห็นสายขาดจากมอเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถตรงนี้สามารถยืดได้นะ นี่เป็นเป็นเป็นความพิเศษของตรงนี้ผมก็เลยคิดเอามาดัดแปลงให้พี่ๆกับเพื่อนๆได้ได้เอาไปต่อยอดความคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปของผมจนจบแล้ว ตอนแรกผมก็จะถอดฐานพัดลมออกมาก่อนเลยนะครับ ผมก็ต้องใช้สว่านเป็นเครื่องมือ จะจะไวหน่อยครับ ก็จะลำบากนิดนึง แต่ก็พอได้ ถอดฐานออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เก่าจริงๆนะครับ เขาทิ้งแล้ว มาปัด ลักษณะฐานข้างในจะเป็นอย่างนี้ โดยไอเดียของผมก็คือของพวกนี้ในนี้จะตัดทิ้งเกือบหมดเลยนะครับ จะตัดทิ้งแล้วก็จะถอดละแคปนี่ก็ถอดทิ้งเลยครับ เราจะเปลี่ยนใหม่กันหมดเลย เอาไว้แต่เกียร์ครับผม เกียร์นี่ผมคิดว่า ผมจะ ใช้เกียร์เดิมนี่แหละ เป็นการ Diy ให้ เวลาเปิด เปิด ใช้เกียร์แทนสวิตช์ไฟครับผม ก็จะตัดกันหมด ก็ตัดออกก็เป็นแบบนี้เลย แล้วผมก็จะทำการร้อยสายเข้ามาเลย นะครับ สายปลั๊ก ก็เป็นของเก่านี่แหละ เอามาใช้ประโยชน์ ก็ร้อยเข้าไปตามเดิมครับผม นี้ผมก็จะ จะจะตัดของเก่าออก แล้วก็เอาสายชุดใหม่ขึ้นไป นี่ครับ สายก็จะโผล่ขึ้นมาบนนี้แหละ นะครับ แต่ก็เราก็ต้องเผื่อไปถึงให้หลอดไฟเลย นะครับ แล้วก็เผื่อเวลา up down ของของแกนตัวนี้ด้วยนะนะครับ เราก็จะเผื่อไว้เยอะๆก่อน เดี๋ยวค่อย จะตัดหรือจะยังไงก็ว่ากันทีหลังครับ สายที่ส่งมาก็จะบิดเข้ากับ บาร์สวิตช์ เอาแบบง่ายๆ แล้วก็พันเทปไว้ สายสี ฟ้าหรือน้ำเงินเนี่ยไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ให้เขาขึ้นไปเตรียมไปที่หลอดไฟเลย เราก็จะบิดจ้ำ บิดจ้ำกันไปเลย นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสน ที่จะเลี้ยวมาได้ก็คือแค่ลายนะ สายสีน้ำตาลกับผมกำหนดเอาแบบว่าที่เข้าใจกันเลย ก็จะบิด สีฟ้าเนี่ย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ ทั้งเข้าทั้งออก ไปหาขั้วหลอดเลย เป็นการเก็บ ของเก่ามาประยุกต์ใช้งานครับ แล้วเกียร์สามเกียร์เนี่ย ก็บิดกันไปเลยรวมกันไปเลย ผมมีความคิดว่าจะใช้เกียร์ไหนเปิดก็ได้ <laughs> สามเกียร์เนี่ย สามารถเปิดไฟ อันไหนใช้ก็ได้ครับ คือผม มาลองคิดดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้สวิตช์ก็ได้ แต่ผมก็จะทำอะไรที่ว่ามันแปลกๆเป็น เป็นการ ประยุกต์ เป็นการ เป็นการเพื่อ เป็นทดทดลองความคิด นะครับ มันใช้ได้มันก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็แก้ไขกันต่อ เนี่ยผมก็จะบิดจ้ำรวมกันเลยนะ หรือว่าบางบางท่าน มีความประณีตก็ใช้หัวแรงบัดกรีเลยก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามเกียร์เนี่ยผมบิดรวมกันหมดเลยนะ คือว่าเอา คือว่าเราจะเอาใช้เกียร์ไหนเราก็ได้ ถ้าเกียร์หนึ่งพัง ก็ใช้เกียร์สอง เกียร์สองพังก็ใช้เกียร์สามไปอย่างเงี้ย แต่ว่าต้อง ต้อง ต้องเป็นเส้นเดียวกันนะ ต้องเป็นลายเดียวนะ ไม่ใช่เอานิวตันมาปนด้วย นิวตันเขาขึ้นไปหา หาขั้วดวงดวงไฟแล้ว เป็นความพิเศษที่ผมดัดแปลงคิด ตัวนี้ผมก็จะล็อก ล็อกเข็มขัดไว้หน่อย เพื่อให้ เวลา อัพหรือว่าดาวเนี้ย ไม่มากระชากไม่ไม่รั้งสายจนเกินไป ครับ ทั้ง ทั้งไฟฝั่งไฟเข้าฝั่งไฟออกเลยผมก็จะทำการล็อกไว้นี่ตวงนะ ผมจะใส่ล็อกไว้ กันกระชากนะนะครับ ถ้า พูดกัน ตามภาษา ช่างเขาจะบอกกันกระชาก ครับตรงนี้ ตรงนี้ข้างล่างนี้เป็นอันว่า เสร็จแล้ว ครับผมต่อไปผมก็จะปิดท้ายละปิดข้างปิดฐานละ ก็ใส่น็อต สี่ตัวแล้ว ผมก็จะเอาสว่านเนี่ย สว่านไฟฟ้า พอใช้ได้ครับผมแล้วก็ประมาณมือเอา ขันตรงกันข้ามก่อนนะ โดยปกติแล้ว ถ้าเราจะขันอะไรเนี่ยขันระนาบเข้าไปอ่ะ แล้วก็ควรจะบีบอัดให้มันตรงกันข้ามมันจะได้เข้า สม่ำเสมอเนาะ ตอนนี้ตรงนี้ก็ได้ ได้ ตอนนี้ ไฟปลั๊กได้แล้วตอนนี้ ชุดนี้ที่จะไป ต่อมา ก็เป็นท่อแล้วล่ะ ท่อ PVC สี่หุ่นนะครับ ยาว หกสิบ หกสิบเอ็ดเซนนะครับหกสิบก็ได้หกสิบเอ็ดก็ได้เนาะ ตอนนี้ผมก็จะทำการ ทำการ วัดมาร์กนะครับ เพื่อ ตก กำหนดจุดที่เราจะจะเจาะ ตรงนี้ผม ผมเลือกเอาเอาเส้นนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องแบ่ง ความ ความระหว่างตรงกลางท่อผมผมผมเลือกเอาตัวตัว ภาษาไทยเนี่ยหรือว่าตัวระบุของฉลากของท่อเนี้ย เป็นเป็นที่ที่ยึดเลย ผมก็จะวัดมา ก็จะคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณผมจะวัดว่า สิบ สิบ นี้เจาะรูร้อย ร้อยละ สิบห้า นะครับ สิบ สิบหก สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ก็ตรงนี้ นี่ผมก็ขีดไว้ประมาณไว้แล้ว ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ก็คือตรงนี้ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร นี่ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับผม แล้วผมก็จะเจาะ เจาะรูเพื่อ นำสายไฟเข้าครับผม เข้าออก ผมขออนุญาตเปลี่ยนดอกสว่านไป แคมป์นี่ผมก็ทำเองครับ ใช้ ใช้เหล็ก ฉากนี่แหละ ตรงนี้จะต้อง เป็น เป็นรูค่อนข้างใหญ่หน่อยครับ แต่ไม่ ไม่ต้องทะลุนะ ตรงนี้จะเป็นสายไฟที่ออก ออกมาหาขั้วหลอด ถ้ามันเล็กหน่อยก็คว้านได้ ส่วนตรง ที่ร้อย ร้อยสำหรับยึดตรงคอมอเตอร์เนี่ยผมจะเอาแค่แปดมิล ตรงนี้สิบมิล มันใหญ่ไปครับ ครับ ตรงนี้ผมก็จะ เอา เอาสายร้อยเข้าไปในในท่อก่อนนะครับ ร้อยเข้าไปในท่อให้ให้ไป ให้ไปถึงขั้วหลอดนะครับ ถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ผมก็จะเอาครีมเล็กๆ หยิบสายนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดึงต่อ เหมือนเป็นสายสายที่จะไปหลอดไฟนะครับ จะจะโผล่ออกมาก่อนนี้เลย แล้วก็ประมาณให้ถึงดวงไฟพอครับ ไม่ต้อง ยาวเกินไป เสร็จแล้วผมก็จะยึด ยึดขั้วหลอดไปตรงนี้ ตรงนี้ผมผมเจาะ ความ ระยะระยะห้าสิบสองกับห้าสิบสี่นะผมเจาะไว้แล้วเนาะอันนี้ต้องนี่ต้องขอบอกกลับเรียนไว้ก่อน เพราะว่ามันมันเจาะค่อนข้างยาก ผมก็เลยเจาะไว้แล้ว ครับผม นี่ก็เข้าสายก่อน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็น จะเป็นร่องสำหรับ สำหรับลงลงตรงไปตรงท่อนี้มันเขาจะอยู่ของเขา เขาพอดีมากเลยนะครับ แล้วก่อนที่จะใส่แล้วก็ จะยึดแล้วก็ใส่สายก่อน ค่อนข้างพอดีอ่ะ ถ้าถ้าเป็นท่อสี่หุ่นนะ ถ้าเป็นท่อใหญ่กว่านี้ก็อันนี้ก็ มันก็จะพลิกได้นิดหน่อย หรือว่าอาจจะไม่ไม่ค่อยล็อกไม่ตรงเท่าไหร่ ก็ลองประยุกต์ลองดัดแปลง ต่อยอดกันไป ก็มีสองสองสายเนี่ยครับ ระบบไฟบ้านเราก็ลายกับนิ้วลายกับนิวตัน เวลาขันก็ กดขันก็ค่อยๆให้มันแน่นๆหน่อย ก็มายึดตัวนี้เลย นะครับ ครับผมสกรูก็ จะเป็นสกรู หัวแฉกที่แถมมาในกล่องปลั๊กพวกเวลาเราไปซื้อบล็อกลอยอะครับ บล็อกลอยเขาก็จะแถมแล้วแล้วก็ ผมก็จะเก็บไว้ ถ้าไม่ได้ใช้ผมก็เก็บไว้ แล้วเราก็จะขันล็อกลงไป เห็นไหมครับก็จะเป็นอยู่ลักษณะนี้ สายนี้ผมก็จะดันกลับที่ลงไปที่ฐานพัดลม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขั้วหลอดก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะจะดัดแปลงเอาเอาฝาครอบหัวกะโหลกพัดลมนี่แหละมาตัด นะครับ ตัดแล้วก็ ครอบลงไป ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ รูรูตรงนี้ ผมก็จะยึดยึดสกรูลงไปในในในท่อตรงนี้ครับผม นี่ผมได้เจาะไว้ไว้ไว้บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการร้อยน็อตสกรูลงไปตรงนี้เพื่อยึด เป็นกาดบังขั้วหลอด กาดบังขั้วหลอด นะครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะใช้ cable tie รัดไว้นิดนึง เนี่ย cable tie สีอะไรก็ได้ การหลุดกัน เฉียง เห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้ หัวกะโหลกฝาครอบพัดลมโคมไฟตรงนี้ บางท่าน บางบางท่านคลาสสิก จะเลือกเอาสีนี้มาใส่ก็ได้นะ อย่างสมมุติว่าเดือนนี้ผมต้องการสี สีฟ้า นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นสี สีแดง <laughs> นะครับ เปลี่ยนได้นะครับสำหรับ Diy สีขาวก็มี สีเหลืองก็มี ก็เลือกเอาไปใส่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเจาะจงว่าเป็นสีเขียวอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ เป็นมี option ให้เลือกเยอะ <laughs> นะครับ ก็สามารถดัดแปลงเปลี่ยนได้ ตรงนี้ง่ายก็คือว่าตัด cable tie แล้วก็เอา เอาฝาครอบหัวกะโหลกพัดลมนี่ออกไปแล้วก็ใส่นะครับ ดวงไฟก็เปลี่ยนได้นะ ดวงไฟเนี่ย ถ้าเกิดว่า หน้าหนาวก็เป็นสี warm white ออกจะสีแดงอบอุ่นนิดนึง ถ้าเกิดหน้าร้อนก็ daylight สีสีแบบ สีนวลๆสว่างจะเย็นตาขึ้น ใส่หลอดไฟไปเลย ครับ ตรงนี้เราก็จะมาทดลองกดสวิตช์กันนะครับ นี้ผมจะกดเกียร์หนึ่ง เห็นไหมครับ ไฟก็จะติด แล้วก็ดับ กดเกียร์สอง ไฟก็จะติด กดเกียร์สาม ไฟก็จะติด <laughs> จะเปิดสวิตช์ไหนติดหมดนะครับ ก็ ลองเอา เทคนิคอันเนี้ยไปประยุกต์ไปทำตามอย่าง ก็ได้นะครับ ลอง ลองดัดแปลงดูนะครับเนี่ย ตรงนี้คอเขาเนี่ย คอเขาก็ ยืดได้ ก็สูงได้ระดับหนึ่งอะนะครับ สบายในยามค่ำคืนหรือว่าแสงน้อย เราสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงข้างนอกให้เห็นโดยโดยรอบ ตรงนี้เพราะว่าโต๊ะทดลองผมเนี่ยมุมกล้องมันแคบนะครับผม เดี๋ยวออกไปเจอกัน ตอนนี้ทดลองแล้วนะ ผ่านหมดแล้วนะ นะครับ เห็นเห็นกันแล้วนะ โอเค ครับ ผลงานที่ ประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือจะเป็น หัวกะโหลกพัดลมเอาไว้เวลาสแปร์นะครับ เวลาจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อความสวยงามเพื่อความ พอใจของ เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้คือจะมีไว้เพื่อระบายอากาศเวลาขั้วหลอดใช้เวลานานแล้วก็จะร้อน อากาศก็จะออกมาตรงช่องนี้ครับผม อากาศก็จะออกมาตรงนี้นะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อส่งสายไฟที่หาจากธรรมชาติที่เรา ไม่ใช้แล้ว ที่เหลือเล็กๆน้อยๆก็เอามาใช้ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น สกรูล็อก คอพัดลมนะครับสำหรับขึ้นและลงได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามก็สามารถเปิดได้เลยดูนะครับ นี่เห็นไหม เห็นครับ ไฟก็จะติด ตอนนี้เปิดเกียร์หนึ่งสัก ถ้าเกียร์หนึ่งเสียก็ใช้เกียร์สองเห็นไหมครับ ครับ เกียร์สองเสียก็ใช้เกียร์สาม เห็นไหมครับความความอเนกประสงค์ตรงนี้ที่ผม เอาไอเดีย เล็กๆน้อยๆมา มา modify ให้เห็นกันแบบ ว่าเราสามารถทำได้ สิ่งของเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะลองดาว ดาว ดาวแขนของหลอดไฟอันนี้ลงนะครับ ก็จะต่ำลงเห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะสะดวกสบายนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใคร กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอกาสหน้า พบกันใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ